สวัสดีครับ วันนี้มาทดสอบระบบ MF 124 ป้ายเหลืองนะครับ ก่อนจะส่งลูกค้าอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ ท่านใดที่กำลังมองหาเครื่องอัดฟางมือสองนะครับ ก็เข้ามาชมที่ร้านได้นะครับ ร้านลุงหงาเครื่องอัดฟางนะครับ เบอร์โทร 087-9579453 นะครับ แล้วก็เบอร์โทร 093-5732101 นะครับ ฝากทุกๆคนนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะครับ คันนี้ก็ถือว่าสวยอยู่นะครับ สวยสวย เครื่องของเราเป็นเครื่องนำเข้าจากต่างประเทศนะครับ ไม่เคยใช้งานในไทยนะครับ ทุกคันเช็คพร้อมใช้นะครับ มีบริการส่งถึงที่นะครับ มีบริการหลังการขายนะครับ ดูแลลูกค้าด้วย ช่องทางในการรับชมทาง Facebook นะครับ เครื่องอัดฟางมือสองราคาถูกนะครับ ฝากกดถูกใจและฝากกดแชร์ด้วยนะครับ อันนี้เราทดสอบเพื่อความมั่นใจนะครับ ก่อนส่งลูกค้าจะได้ไม่มีปัญหาในการใช้งานนะครับ เส้นทางในการมาร้านลุงหงานะครับ ที่ Google Map ได้เลยนะครับ ทาง Google Map นะครับ แค่พิมพ์คำว่าเครื่องอัดฟางมือสองราคาถูกนะครับ ก็จะมาถึงที่ร้านอย่างถูกต้องนะครับ ไม่เสียเวลาในการเดินทางนะครับ ก้อนฟางสวยนะฮะ อันนี้เป็นก้อนฟางปีที่แล้วนะครับ เราก็เอามาอัดนะครับ เพราะว่าตอนนี้ช่วงนี้ไม่มีฟางเนาะครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งนะครับ ในช่องเครื่องอัดฟางมือสองราคาถูกนะครับ ฝากด้วยนะครับ และขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับ มีอะไรก็โทรหาเราได้นะครับ ปรึกษาสอบถามกันได้นะครับ หรือเข้ามาชมที่ร้านนะครับ ทางเรายินดีให้บริการนะครับ เบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรย้ำเบอร์โทรอีกครั้งหนึ่ง 087-9579453 นะครับ 093-5732101 นะครับ ก้อนฟางสวยๆนะครับ